ผมเองยังภักดีกับราชันชุดขาวอยู่นะครับโอ้โหลูก้าโมดริชครับได้ปัดข้อเสนอสองร้อยล้านยูโรต่อปีจากอัลฮิลาลที่ซาอุดิอาระเบียเลยไม่เอานะครับผม ทางด้านของนักข่าวอย่างจาลูก้าดิมาซิโอครับรายงานว่าลูก้าโมดริชครับตำนานกองกลางโครเอเชียของเรอัลมาดริดนะครับได้ปฏิเสธค่าเหนื่อยรวมกว่าสองร้อยล้านยูโรจากอัลฮิลาลสโมสรยักษ์ใหญ่จากแดนซาอุดิอาระเบียนะครับเพื่อค้าแข่งกับเรอัลมาดริดต่อไปอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาล มิดฟิลด์วัยสามสิบเจ็ดปีอย่างลูก้าโมดริชคนนี้กำลังจะหมดสัญญากับราชันชุดขาวในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และสัปดาห์ก่อนได้รับข้อเสนอค่าเหนื่อยสองร้อยล้านยูโรตลอดระยะเวลาสามฤดูกาลจากอัลฮิลาลด้วย กัปตันทีมชาติโครเอเชียอย่างโมดริชครับยืนยันจะอยู่ในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวต่อไปและรายงานล่าสุดจากจาลูก้าดิมาซิโอนักข่าวคนดังบอกเลยว่าโมดริชเองได้ปฏิเสธสัญญาจากตะวันออกกลางเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าโมดริชคนนี้เป็นนักเตะคนที่สามที่ปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรอัลฮิลาลนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็คือลีโอเนลเมสซี่ครับที่เขาจะไปอินเตอร์ไมอามี่รวมไปถึงบิ๊กตู้โรเมโลลูกากูครับหัวหอกของเชลซีที่กำลังอยากจะไปอินเตอร์มิลานงูใหญ่ เป้าหมายต่อไปของอัลฮิลาลก็คือคาลิดูคูลิบลีกองหลังของเชลซีรวมไปถึงฮาคิมซีเยชครับแนวรุกของเชลซีด้วยเหมือนกัน สำหรับตัวโมดริชนั้นครับรายงานคอนเฟิร์มได้ว่าตกลงสัญญาใหม่กับมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการออกมานะครับอือตอนนี้ก็ยังจงรักภักดีกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสำหรับลูก้าโมดริชนะครับยังอยากเล่นในยุโรปต่อไปอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลนะครับจงรักภักดีทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับตำนานอย่างลูก้าโมดริชก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ World Class สุดๆเลยนักเตะคนนี้ต้องยอมรับฝีเท้าเขานะครับ